มา อันดับแรกเราจะต้องดูก่อน เราต้องดูก่อนว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย ข้อมูลไหนจะต้อง take log เข้าไปไหม หรือข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง take log แล้ว ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นเส้นตรงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ข้อนี้มันไม่ใช่เนาะ ถ้าเราสังเกตเลยก็คือเจ้าตัว y เนี่ย จาก หนึ่งจุดสอง ไป สี่จุดหก โอเค ยังยังธรรมดาอยู่ ไป สิบสองจุดสี่ ก็อาจจะยังธรรมดาอยู่ แต่อยู่ๆข้ามไป สามสิบจุดแปด แล้วไป เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ย เฮ้ย เลขมันแปลกๆ แสดงว่าแบบมันเพิ่มแบบก้าวกระโดดมากๆ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้อง take log เข้าไปในตัว y ถูกไหม มา เราจะมา take log ในตัว y กันเนาะ อ่ะ ข้อมูลแรกนะคะ จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด อันนี้พอสไว้ก่อน แล้วก็ลองฝึกทำเอง หรือแบบฝึกกดเครื่องคิดเลขดู หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ว่าจะได้ข้อมูลตรงกับที่พี่คิดออกมาหรือเปล่า โอเค แล้วก็ค่อยมาตรวจคำตอบทีหลังเนาะ อ่ะ take take log เสร็จหมดแล้ว ได้ ได้ข้อมูลตัวเลขมาแล้ว ต่อมาจะมาเป็น x คือปกติ x คูณ y ใช่ป่ะ แต่นี้จะต้องกลายเป็น x log y แบบนี้ ข้อมูลที่ได้นะคะ ค่าที่ได้จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็คือเอาไอ้เจ้าตัวนี้คูณกับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ โอเค ศูนย์จุดหนึ่งแปด สามจุดศูนย์หกเจ็ดจุด คือคิดเครื่องคิดเลขออกมาทศนิยมมัน มันอาจจะมากกว่าสองตำแหน่งเหมือนที่พี่ทดมาแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับน้องๆว่าจะใช้กี่ตำแหน่ง แต่พี่คิดว่าสองตำแหน่งมันก็แบบอยู่ในระดับที่พอประมาณเนาะ แล้วก็อันดับต่อมาเราจะต้องมาหาค่าที่เราจะเอาไปแทนในสมการ m กับ c นั่นก็คือพวกซิกมาต่างๆ เรามาดูกันที่ซิกมา x ก่อนเลย ซิกมา x เราจะได้เป็น สิบห้า นะ ต่อมาเรามาดูที่ซิกมา y กันต่อ อ๋อ ไม่ใช่ซิกมา y อ่ะ อย่าลืมนะ อย่าลืม เราต้องใช้ซิกมาของ log y นั่นก็คือ สิบสองจุดศูนย์สอง ต่อมาก็คือที่ซิกมา x log y จะได้เท่ากับ สี่สิบหกจุดสามสอง โอเค เราขาดตัวไหนไป อ๋อ เราขาดตัวนี้ x กำลังสอง ถูกไหมอ่ะ x กำลังสองก็คือ หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า โอเค ซิกมา x กำลังสองเท่ากับ ห้าสิบห้า โอเค ในเมื่อเราได้ข้อมูลที่เราต้องการอะครบแล้วใช่ปะ โอเค เราก็จะมาทำการเข้าสูตรกัน โอเค สูตรมันก็คล้ายๆกับอันเดิมเลย เพียงแค่ อย่างที่บอกก็คือ หากตัวไหนต้อง take log ไป ก็เปลี่ยนแค่ตัวนั้น อ่ะ เขียนสูตร อ่ะ พี่จะเขียนสูตรให้ละกันข้อนี้ m เท่ากับ n sigma x log y ลบ sigma x sigma log y อันนี้จริงใส่วงเล็บด้วยก็น่าจะดูแบบไม่ไม่มึนมากกว่าเนาะ ต่อมาส่วนด้วย n sigma x กำลังสองลบ sigma x ทั้งหมดกำลังสองโอเค คือ take เข้าไปในใน y มันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะกว่า take เข้าไปใน x เนาะ อ่ะ เราก็มาแทนค่าจากตัวที่ได้เนาะ อันดับแรก n ของเราในข้อนี้เท่ากับห้าเนาะ มีห้าตัวไง โอเคนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มา เทคกัน แทน n เท่ากับห้านะคะ ต่อมา sigma x ของเราได้เท่ากับสิบห้าอ๋ออ๋อโทษโทษโทษพี่ขอโทษครับ sigma x log y เท่ากับ สี่สิบหกจุดสามสอง ลบกับ sigma x จริงๆ และ สิบห้า คูณกับ sigma log y เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์สอง โอเค เราหารด้วยอะไร หารด้วย n sigma x กำลังสองนั่นก็คือ ห้า sigma x กำลังสองของเราเท่ากับ ห้าสิบห้า ลบกับ sigma x ทั้งหมดกำลังสองก็คือ สิบห้า กำลังสอง กดเครื่องคิดเลขเลย โอเค เมื่อกดเครื่องคิดเลขแล้วนะคะ เราจะได้ค่า m เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สองหก ตึ้งโอเค ต่อมาเรามามาดูที่ค่า c ค่าคงที่กันบ้าง คือโจทย์อะไม่ได้ เอ่อ คือโจทย์ข้อนี้ อันดับแรกเราก็ดูโจทย์ใช่ป่ะ ก็คือเขาอะให้เราจงหาเส้นตรงนั้นด้วยการสร้างตารางเพื่อหาความชัน เอ็ม ซี และคือให้หาเส้นตรงและให้ประมาณค่า y เมื่อ x เท่ากับตามที่โจทย์ถามเนาะ โอเค ต่อมา c เราก็มาท่องสูตรกันเลย sigma x กำลังสอง sigma log y ลบ sigma x sigma x log y n ซิกมา x กำลังสองลบซิกมา x ทั้งหมดกำลังสองโอเค มา มา อันดับแรกซิกมา x กำลังสองเท่ากับห้าสิบห้านะ ซิกมา log y เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์สอง ลบซิกมา x เท่ากับ สิบห้า ซิกมา x log y เท่ากับ สี่สิบหกจุดสามสอง โอเค ต่อมา n n คือห้า ซิกมา x กำลังสองก็คือห้าสิบห้า ลบซิกมา x ทั้งหมดกำลังสอง สิบห้า กำลังสองโอเค พี่กดเครื่องคิดเลขไว้แล้ว ค่า c ที่พี่ได้ก็คือลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดสี่ ดังนั้นเส้นตรงที่มันดีที่สุดสำหรับข้อนี้นั้นก็คือ อย่าลืมนะคะ ตอนแรกมันเป็น ln y เท่ากับ mc บวก โอ้โทษโทษขอโทษครับ mx บวก c โอเค แบบนี้ถูกไหม แต่เราต้องอย่าลืมก็คือทำให้มันอยู่แค่ตัวแปร y นั่นก็คือ เจ้าตัว นี้จะกลายเป็น e ยกกำลัง mx บวก c เหมือนที่พี่บอกไว้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ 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 โอเค จะเป็น e กำลัง c e กำลัง mx ก็ได้ หรือจะเป็น e ยกกำลัง mx บวก c เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค สมการที่แบบ สุดท้ายแล้วจริงๆก็คือ y เท่ากับ e ยกกำลัง m m ของเรา หนึ่งจุดศูนย์สองหก x บวก c ของเราก็คือลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดสี่ ตรงนี้ก็อย่าลืมนะ พวกเครื่องหมายตรงนี้คือว่าเป็นลบแล้วเผื่อแบบเราเขียนบวกไว้ก่อนเนี่ย เออ ก็ต้องอย่าลืม ต่อมา มันยังไม่จบนะอันนี้แค่คำถามเดียว เขาให้หาว่า จงประมาณค่า y เมื่อ x เท่ากับ สี่จุดเจ็ด และ เก้าจุดหก โอเค อันดับแรกถ้า x เท่ากับ สี่จุดเจ็ด โอเค y จะเท่ากับพี่กดเครื่องคิดเลขแล้ว ค่าที่พี่ได้นะคะ ก็คือ หกสิบสามจุด สามสอง แล้วกันนะ พี่ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเหมือนเดิม ต่อมาเมื่อ x เท่ากับ เก้าจุดหก ที่พี่กดเครื่องคิดเลขได้ก็คือได้ เก้าพันหกร้อยห้าสิบแปดจุดห้าหก นะ โอเค คำตอบของเราก็ ประมาณนี้ โอเค คือมันค่อนข้างที่จะแบบถึกหน่อยก็คือเราต้องคิดเลขเยอะ แต่ถ้ากดเครื่องคิดเลขอันที่จริงอะก็คือแป๊บเดียวเสร็จนะ จริง ถ้าสมมติแบบอาจารย์ให้แบบแค่เติมช่องว่างมาเฉยๆว่าค่า y เท่าไหร่วะ สมการเส้นตรงคืออะไรอะไรประมาณนี้มันมันก็ใช้เครื่องคิดเลขก็คือรวดเร็วกว่า อันนี้พี่บอกเลย โอเค มา ข้อที่สองต่อ ข้อที่สอง มา เหมือนเดิมเลย เวลาเราเจออะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไม่กดเครื่องคิดเลขเนาะ ก็คือจัดรูปให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อันดับแรกเราก็ต้องพิจารณาก่อนว่า ค่าตัวเลขไหนที่มันมีการเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ค่าตัวเลขนั้นจะต้อง take log เข้าไปก่อน จากข้อนี้นะคะ เราพิจารณาแล้วว่าเราเจอเจ้าตัวแปร x เนี่ย มันค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วมากๆ ถูกไหม ดังนั้นนะคะ เจ้าตัวเนี้ยจะต้อง take log เข้าไป โอเค เป็น log x log x อ่ะ มาคิดเลขกัน ตัวแรกเลยจะได้ที่พี่กดเครื่องคิดเลขไว้นะ อันนี้ หนึ่งจุดสี่ห้า สองจุดเก้าหนึ่ง คือที่จริงก็คือทศนิยมก็เยอะมากมาย แต่เหมือนเดิม เว้นไว้แค่สองตำแหน่งก็พอ ถ้าเยอะเอามาเป็นสิบก็คือเหนื่อยนะ โอเค อ่ะ แล้วพี่เขียนเลยนะว่าซิกมา log x เท่ากับ สิบแปดจุดศูนย์สาม โอเค มาต่อกันที่เจ้าซิกมา y เลย ซิกมา y ของเราจะได้เป็น สามสิบห้าจุดสอง ต่อมา เรามาดูกันที่วงเล็บ โอเค เรามาดูกันที่ออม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 โอเคถูกนะ วงเล็บ log x ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือตัวแปรที่เราต้องใช้นะ จะได้เป็น สองจุดหนึ่งศูนย์ แปดจุดสี่เจ็ด สิบห้าจุดหกแปด ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด และก็ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง ดังนั้นค่ารวมของซิกมา log x ทั้งหมดกำลังสองนะคะ จะได้เป็น เจ็ดสิบสามจุดห้าสาม ครับ โอเค อ่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ y log x นะคะ คูณกันได้ สามจุดเก้าเก้า สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า สี่สิบสองจุดหกเก้า แล้วก็ หกสิบสามจุดสี่เก้า โอเค ผลรวมนะคะของซิกมา y log x ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์สอง โอเค เราได้ข้อมูลที่เราต้องการจะนำไปใช้แล้วเนาะ โอเค มา ข้อนี้พี่ขอ ไม่เขียนสมการเลยแล้วกันเนาะ โอเค มา เอาเราเรามาดูกันก่อนนะคะว่า คำถามเขาบอกว่า ให้ทำอะไร จงแปลงข้อมูลเป็นค่าที่เหมาะสม เพื่อประมาณค่าความสัมพันธ์นี้ด้วยสมการเส้นตรง โอเค ให้แปลงให้แปลงข้อมูลเป็นค่าที่เหมาะสม และจงหาเส้นตรงนั้นด้วยการสร้างตารางเพื่อหาความชัน m และ และ c และจงประมาณค่า x โอเค โอเค มา เหมือนเดิม มา เราต้องมาหาค่า m กับ c ก่อน อ่ะ ครั้งนี้พี่กดเครื่องคิดเลข และมันได้ m เท่ากับ สองจุดสี่เจ็ดสี่ โอเค อันนี้ให้น้องๆลองไปคิดเองแล้วกันเนาะ ส่วน c พี่ได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดสอง อันนี้คือ อันนี้คือกดเครื่องคิดเลขนะ แต่ตอนที่พี่แทนค่าเข้าไปใน สมการ m และ c ที่แบบให้มันแล้วอ่ะ พี่ได้ ค่า m เท่ากับ อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นลบด้วยนะ ลบ ขอโทษ ขอโทษ ตรงนี้เป็นเท่ากับลบหนึ่งจุดแปดสองแปดแปดสอง โอเค ต่อมา อันนี้ที่พี่คำนวณโดยการ ใช้สมการอะ คือค่ามันจะได้ประมาณนี้ ซึ่งน้องๆจะสังเกตเห็นว่าค่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอะ อืม ถูกไหม อันนี้คือ คำนวณตามสมการ เนาะ โอเค คือคำตอบจะได้ประมาณนี้ แต่อยากให้น้องๆต้องไปฝึกคิดเองดูนะคะว่าได้คำตอบตรงกันหรือเปล่า หรือว่าแบบมีผิดพลาดตรงไหน แบบอยากให้ฝึกพวกบวกลบคูณหารนะ บางทีแบบเราอาจจะพลาดในส่วนส่วนนั้นก็ได้เนาะ ต้องอย่าลืมไปฝึกเอาเองด้วย โอเค ต่อมาโจทย์อะให้หาค่า x เมื่อ y เท่ากับ สี่จุดเจ็ด และ เก้าจุดหก ด้วย โอเค มา คำตอบที่พี่ได้นะคะ y อะเมื่อมันเท่ากับ สี่จุดเจ็ด อะ ค่า x ได้เท่ากับ พี่ใช้ข้อมูลนี้นะ พี่จะใช้ข้อมูลนี้นะคะ ที่พี่กดเครื่องคิดเลขมา โอเค มา พี่จะได้ x เท่ากับ สิบสี่จุดสามหนึ่ง ส่วนเมื่อ y เท่ากับ เก้าจุดหก พี่หาค่า x ได้ เท่ากับ หนึ่งร้อยสาม จุดห้าสี่ โอเค เย่ สำหรับบทแรกเนาะเราก็ จบไปแล้ว มันก็ไม่ได้ คือบทแรกพี่แนะนำจริงๆนะว่าเราแบบควรเก็บมากๆเลย คืออาจารย์ถึงแม้อาจารย์จะออกประมาณสอง สองข้ออะ แต่ว่าแบบ คะแนนน่าจะอยู่ประมาณที่ข้อละห้าเลยมั้งเออ ใช่ก็คือสิ่งที่ควรจำให้ได้เนาะถ้าพี่จะ บอกก็คือ น้องควรที่จะจำเจ้าสองสูตรนี้ไปให้ได้ หรือจะจำวิธีการกดเครื่องเลขแบบนี้ไปก็ได้ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือจำสมการนี้ คือตรงข้อมูลเส้นตรงไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ เมื่อเราไปเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นเส้นตรงอะค่ะ ก็อยากให้รู้ว่าต้องรู้นะคะว่าเราจะ take log ที่ตัวแปรไหน และเราต้องอย่าลืมว่าโอเคเราถ้าเราใช้สมการนี้ค่ะ อย่าลืม take log ตามที่เรา คิดไว้สมมติถ้าเป็น log y ก็คือ take ใน log y ให้ครบในสมการ และถ้าเขาต้องการหา y อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมที่จะแบบ take e ไปยกกำลังด้วย เพราะว่าไม่งั้นอาจจะผิดได้เนาะโอเค